เมนูผัดเห็ดโคนญี่ปุ่นกันค่ะ มารับชมกันเลยนะคะ อร่อยจ้าอร่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ วันนี้นงนาท ชาแนลได้เห็ดโคนญี่ปุ่นมานะคะ ซื้อมาสามถุงค่ะ ดอกสวยๆเนาะ จะมาผัดน้ำมันหอยค่ะ เห็ดโคนญี่ปุ่นนะ อันนี้เขาทำเขาเลี้ยงเองนะ เห็ดโคนญี่ปุ่นค่ะ ซื้อมาสามถุง จะมาผัดน้ำมันหอยค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามารับชมเมนู ผัดเห็ดโคนญี่ปุ่นนะคะ ดอกสวยๆ อร่อยนะ เห็ดโคนญี่ปุ่นเนี่ย มันจะมีรสชาติกรอบอร่อยนะ ผัดใส่ต้นหอมค่ะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแล้วก็จะนำต้นหอม เอาเห็ดโคนญี่ปุ่นล้างน้ำก่อนให้สะอาดค่ะ แล้วเราก็จะมาผัดนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เห็ดโคนญี่ปุ่นผัดใส่ต้นหอมใส่น้ำมันหอยนะคะ มารับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายไก่จะมาทำเมนูผัดเห็ดโคนญี่ปุ่นนะคะ เราจะมาทำเมนูผัดเห็ด ผัดเห็ดโคนญี่ปุ่นกันค่ะ เมนูอร่อยนะคะ เห็ดโคนญี่ปุ่นไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ กระเทียมเจียวของเราก็เจียวไว้แล้วนะคะ เราก็จะมีน้ำมันหอยนะ มีรสดี มีชูรส มีน้ำตาลทรายนะคะ มาดูวิธีผัดกันเลยค่ะ ผัดเห็ดโคนญี่ปุ่น กระเทียมเจียวของเรามีแล้วนะ ใส่เห็ดลงไป นี่คือเห็ดโคนญี่ปุ่นนะคะ อร่อยมากเลยนะ โลละสองร้อยกว่าบาท มันจะมีรสชาติกรอบนะ เห็ดโคนญี่ปุ่น มันจะมีรสชาติกรอบค่ะ เราก็มาใส่น้ำมันหอยนะคะ ไม่ต้องใส่กุ้งใส่หมูหรอก มันอร่อยอยู่แล้วเนาะ เราก็มาใส่น้ำมันหอยกันเลยค่ะ ผัดเห็ดโคนญี่ปุ่นค่ะ เอามาแกงลาวก็ได้เด้อ เปิดน้ำมันหอยก่อนซื้อมาใหม่ๆน้ำมันหอยนะคะ มาใส่น้ำมันหอยกันค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไป มันจะถูกกับน้ำมันหอยแหละ แล้วก็ใส่รสดีลงไป ไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวเค็ม ตามด้วยชูรส ตามด้วยไทยชูรส อายิโนะโมโตะ ไม่ต้องใส่เยอะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ อันนี้ก็คือน้ำตาลทรายของเราเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวหวาน กระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวของเราก็เจียวไว้แล้วนะ นี่กระเทียมเจียว ใส่ลงไปกระเทียมเจียว ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผัดไม่ยากนะ เราก็จะมา เราก็จะมีต้นหอมเนาะ เราก็จะมีต้นหอม อยากใส่ถั่วงอกเนาะ ใส่ถั่วงอกคงจะอร่อยเนาะ ใส่ถั่วงอกสักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันมีถั่วงอก เราก็จะใส่ถั่วงอกลงไปหน่อยเนาะ แล้วมันมีถั่วงอกอยู่เสียดายมันเนาะ ถั่วงอกซื้อมา มันเหลือ ใส่ถั่วงอกลงไป โอ้ย ผัดพิสดารนะเนี่ย ใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ อร่อยอร่อย ถั่วงอกก็อร่อยนะคะทุกคน อ่ะ ผัดลงไป เมนูอร่อย ใส่ถั่วงอกด้วย แต่ใส่เห็ดก็อร่อยแล้วนะ ตามด้วยนี่ พริก ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริก ตามด้วยต้นหอมซอย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยค่ะทุกคน อร่อยค่ะ น่ากิน น่ากิน ผัดเห็ดโคนญี่ปุ่น ใส่ถั่วงอกด้วย เสียดายถั่วงอกเนาะ ก็เลยใส่ใส่ไป มันอร่อยอยู่แล้ว น่ากินไหมคะ ผัดเห็ดโคนญี่ปุ่น ใส่ถั่วงอกไปหน่อยนึง เป็นเมนูที่แปลกมากเลยนะ เห็ดโคนญี่ปุ่นมันก็อร่อยอยู่แล้ว มาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ พอแล้ว สุกแล้วค่ะ พอแล้วนะคะ น่ากิน น่ากิน ผัดเห็ดโคนญี่ปุ่นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ เสร็จแล้วพอ ปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊ส น้ำมันหอยเก็บให้เรียบร้อยค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ นี่ น่ากินไหมคะ ผัดเห็ดโคนญี่ปุ่น ใส่ต้นหอมใส่ถั่วงอกด้วยค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะก็อร่อยแล้ว นี่แน่ น้ำปลาก็ไม่ต้องใส่หรอก น้ำมันหอยมันเค็มอยู่แล้ว มาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ เมนูของโปรดเลยนะคะ ผัดเห็ดโคนญี่ปุ่นจ้าทุกคน มาอร่อยด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ มากินด้วยกันนะจ๊ะ ผัดเห็ดโคนญี่ปุ่นจ้าทุกคน มาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ เมนูของโปรดเลยค่ะ เห็ดโคนญี่ปุ่นอร่อยอร่อยกรอบ